สวัสดีครับ วันนี้ไร่บุญตา จะพามา ทำวิธีติดตั้ง มู่ลี่ นะครับ ผม นะครับผม ร้อยเก้าเก้า เห็นไหม ร้อยเก้าเก้าขนาด เจ็ดสิบคูณ เมตรหกสิบ ซมเซนติเมตร มู่ลี่ปรับแสงครับซื้อมาจากไอ้ อย่างก็แล้วโฮมโปรร้อยเก้าเก้าครับ เราไม่ต้องไปจ่ายแพงและไม่ต้อง ไม่ต้องไปจ้างใครครับเฮ็ดด้วยตัวเองนี่ครับ ผมจะพามาเบิ้งมอมอ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ้งมอมอก่อนเห็นปะเพราะว่าผมอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวเลยครับผมเอาขอมาเบิ้งก่อน นะครับขนาด มันก็มีหลายขนาดเห็นปะครับ แต่ของผมเจ็ดสิบคูณเมตร หกสิบครับ สีเทาเข้มกับสีเดียวกับผนัง แล้วก็ผมจะพามา พามา ติดตั้ง ง่ายๆด้วยตัวเองมาลองดูกันครับตอนนี้ผมได้แกะมาละ ผมได้ทำการวัดนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งวิธีวัดเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้เบิ้ง วิธีเริ่มแรกเลยครับก็แกะ แกะกล่องมาครับ แกะกล่องมาเขาจะเป็นแบบนี้ครับเห็นปะ นะครับ แกะกล่องมาเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะเป็น แบบนี้ นะครับ เห็นปะมันบ่โฟกัสนี่แหละมูลี่เรา แล้วมันจะมี อุปกรณ์ที่เราเสียบเข้าตรงนี้นะครับ นี่ อุปกรณ์ที่เรา เราใส่ตรงนี้ นะครับ คือ เราจะใส่เข้าไปตรงนี้ นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็มันมีสองฝั่งไหมครับมันมีสองข้างนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับเนาะเริ่มต้นเลยเราก็ทำการ ทำการเอามาใส่ไว้เลยครับใส่ไว้สองข้าง เดี๋ยว เพราะว่านี่เพิ่งจะแกะแล้ว นี่ ผมก็ได้ทำการใส่ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ขึ้นเลยครับ เขาก็ตอนแรกเขาก็วัดก่อนครับ วัดแบบนี้เขาก็ใช้เมจิก เมจิกครับคีบไปเลยปืดปืด ปืดปืดเพื่อที่จะหมายหมายเพื่อจะฝังผุ เจาะน็อตตีเจาะเอาสว่านมาเจาะเพื่อที่จะยึดน็อตยึดน็อตตัวนี้ขาจับ เนี่ย เอา เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราได้ทำการขีดไว้แล้ว เขาก็ เขาก็มาเขาก็มามัดจุดจุดจุดมันจะมีอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ทำการ mark จุดทั้งสองเอ้ยทั้ง ทั้งสองฝั่ง นะครับ มันจะมีรูอยู่เราก็เอาไอ้อย่างเงี้ยครับ เราได้คิดไว้ก่อนหน้านี้เนาะเราก็ เอาเนี้ยเข้าไปตรงรูเขา บโฟกัส ครับเข้าไปตรงรูเขาแล้วก็ mark ไว้ mark ไว้แล้วเราก็ทำการ เอา สว่าน สว่านตัวนี้ นะครับเอาก็เจาะรูตรงที่เรา mark ไว้เจาะรูเจาะรู ก็ ฝังพุ เราก็ได้นำ หลังที่เราหลังจากที่เราเจาะพุเสร็จเอ้ยเจาะไอ้ผนังเสร็จแล้วก็ฝังพุตัวนี้เข้าไปทั้งสี่จุดนั่นแหละครับ สองข้างนะ ทำเหมือนกัน เราก็ใส่เข้าไปตอนนี้ผมได้ทำการฝังไว้ละ ผมจะพาเข้าไปเบิ้งใกล้ๆ เห็นไหม นะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ที่เราคิดทำ mark ไว้ทั้งสองฝั่งเลยครับ เห็นไหมทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้ ผม โอ้ยวิดีโอ ผมก็จะทำการ ไอ ติดตั้งคือยึดขา ขาตรงนี้แหละ นี่เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อน ผมจะไปยึดขาจับตัวนี้ ให้ดู ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับ ผู้หญิงก็เฮ็ดได้ ไม่ว่าแต่ผู้ชาย นะครับ เอาครับนี่เคียงทุนเหล็กผมเดี๋ยวนี้โบได้ใช้ไข่ควงแล้วมาใช้ไอ้สว่านไล่สาย ง่ายดี เราจะไม่ต้อง เนี่ย เราจะไม่ได้เสียเงินจ้างช่าง ถ้าเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วนะ ค่าสร้างกระเพงเนาะ นี่ ก็ยึดไว้ก่อนทีนี้เราก็มาไล่ให้ครบทั้งสี่จุด ผมก็เป็นโมเมนต์เป็นช่างนะผมเป็นพ่อค้าขายของตลาดนะ เดี๋ยวผมก็ ศึกษามาจาก YouTube ว่ามันคือมาง่ายแฮะ ทีนี้ ซื้อมาเฮ็ดเองเบิ่งก็น่าว่ะมาเฮ็ดเบิ่งแล้ว ก็เลยว่ามันคือง่าย ถ้ามันง่ายเราก็ทำเองครับไม่ต้องจ้าง ไม่ได้ตังค์ อันนี้เราลงทุนร้อยเก้าเก้า แต่ไอ สำหรับคนที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วเนี่ยเอาใส่ไขควงก็ได้ถ้ามีสว่าน แบบบ่มีแบบผม แล้วผมจะติดตั้งให้เบิ่ง คลิปเราก็จะเป็นคลิปสดๆแบบบตัดอย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้เราจะตัดอย่างนี้ ก็เอามาสอน เอามาแนะนำบอกวิธีง่ายๆ นี่ เสร็จครับ นี่คือการ ฝังเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวขึ้นบันไดกัน นะครับเราก็ได้ทำการยึดไว้ละแน่นหนา นั่นฝั่งนั้นก็อีกตัวหนึ่ง เห็นไหม แล้วแบบนี้ พอผมใส่สองซ่องตัวนั้นผมก็ได้ยิงไว้ละ แต่ผมแต่แต่ ซ่องนี้เราจะมาทำให้ดู เป็นเทคนิคเป็นวิธีการ ที่เราทำ ติดม่านมู่ลี่ด้วยตัวเองแบบไม่ต้องจ้างช่างหรือไม่ต้องไปง้อช่างเลย แล้วก็จะได้ลดต้นทุนไปด้วยครับ แค่ร้อยเก้าเก้านะ มัน ประหยัดไปเยอะเด้ ประหยัดไปเยอะเลยนะครับร้อยเก้าเก้านี่ นี่ แล้วก็มาแกะ นี่ปลายครับยังอยู่อยู่เลยค่อยแกะ มาแกะกันสดๆเลยครับ นี่ มันจะง่ายขนาดไหน มาดูกัน เออผมลืมบอกว่าเขามีฝาปิดด้วยนะ ฝาปิดตรงที่เราไปยึดไว้เนี่ยขาจับเขาอะครับ เนี่ย นี่ เขาจะมีนี่นี่นี่เขาจะมีฝาปิดเราก็ไปใส่ยางลานครับนี่ ฝาปิดตรงขาจับ ง่ายๆครับ เราก็หันทางที่เป็นปีสายตัวดึงออกมาแล้วก็ตัวตะขอออกมาแล้วครับ เราก็ทำแบบนี้ นี่ยัดเข้าไปโอ้ ฟิตไปหน่อย แต่ผมว่าฟิตนะดีกว่า รวมด้วย แต่ผมว่ามันฟิตเกินไป แต่ก็ได้อยู่ นี่เรามาเฮ็ดให้เบิ่งสดๆเลยครับมีทั้งปัญหาและไอ้วิธีทำนะ ผู้หลังคนก็คิดว่าเอ๊ะสำนีก็มาสอนเนาะ ไม่ได้มาสอนครับ นี่ ของโบแมนสร้างเนาะ พลิกไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับได้อยู่ นี่ เราก็ทำการปิดฝา ที่จริงมันไม่ต้องปิดต้องฟิตขนาดนี้ก็ได้ครับ แต่พอดีว่าเราได้ทำไปแล้วไง พอดีว่าเรา ทำไปแล้วจะให้แก้ยังไงล่ะ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ในการติดตั้ง เสร็จแล้ว เรา ก็มีไม้ ตัวนี้ครับโฟกัสบ่านี่มีไม้ ไปเดี๋ยวผมออกจากขาตั้งเลย มันจะเป็นคลิปวิดีโอที่ยาวมากเลยนะ <laughs> สิบเอ็ดนาทีแล้ว เราก็มาใส่ตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนี้ครับนี่ เราก็ทำการใส่เข้าไป ตรงไหนอะผมไม่เห็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ นี่ ใส่เข้าไปตรงนี้นี่ แต่ตรงนี้เราจะลูดลง ประหยัดหลายครับ นี่ เวลาเราปล่อยมูลี่ลงเราก็มาดึง สายตัวนี้ นะครับง่ายๆนะครับ นี่มันสดๆเลยเด้เราบ่มีการเตรียมไว้ก่อน ของเรามันใหม่ๆเลย ป้ายยังไม่ได้ออก แล้วก็ดึง ที่รูดนะครับ เห็นปะ ง่ายขนาดไหนนี่ ง่ายมาก เสร็จแล้วนะครับนี่ ติดการติดตั้งมู่ลี่แบบง่ายๆไม่ต้องง้อช่าง ผู้หญิงก็ทำได้นะ ครับ <laughs> ไอ้ถ้าเราจะปรับบ่ เราจะปรับเราก็ทำอย่างนี้แล้วก็หมุนหมุนตรงเนี้ยครับหมุนหมุนเห็นไหม เราจะหมุนเขากลับมา เราจะหมุนเขากลับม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 า เห็นไหม ง่ายบ่ ง่ายนะ ง่ายกับ เนี่ยครับ ถ้าเราจะ ปล่อยให้เขาแดดออกปึ๊บปึ๊บนี่ไงหมุน นะครับ สว่างปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นไหม เนี่ยหมุนไปหมุนมาก็ปิดแล้วครับ ขอผู้ใด ไอเห็นว่ามีประโยชน์หรือว่าถึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปครับ ผมสัญญาว่าจะ มาทำคลิปดีๆให้ชมเรื่อยๆครับ ที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ <laughs> วันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ